สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้จะมาถ่ายต้นทุเรียนที่เคยตัดยอดไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เป็นต้นทุเรียนเล็กก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็หลังจากตัดยอดไปประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็มีการแตกยอดนะครับ กิ่งข้างมีการแตกยอดอย่างสวยงามครับ นี่ครับ ก็ยอดเดินดีนะครับ ช่วงยอดเดินดีช่วงนี้นะครับ ก็พยายามดูนะครับ ในเรื่องของเพลี้ยนะครับ อย่าปล่อยให้เพลี้ยกัดกินนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ใบเสียหายนะครับ ด้านบนนะครับ ผมตัดยอดออกไปแล้วนะครับ ต้นนี้ เพื่อที่จะต้องการให้กิ่งด้านข้างนี่ขยายออกมานะครับ ต้นนี้ผมจะควบคุมไม่ความสูงนะครับ ไม่ให้สูงมากจนเกินไปนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ ด้านบนนะครับ มันคือยอดที่ด้วนนั่นคือผมตัดนะครับ คือผมต้องการให้ความสูงต้นเนี้ย เทียมนี้นะครับ ประมาณ 2 เมตรครึ่งนะครับ ผมต้องการให้ความสูงต้นเนี้ย ประมาณอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็จะดันให้กิ่งข้างของเขานี่ครับ ออกมาข้างนะครับ เพื่อที่จะให้เขาขยายออกมาข้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองนี่ก็นะครับ นั่นคือยอดที่ผมตัดนะครับ ต้นนี้ผมจะทำเป็นกรณีศึกษานะครับ สักหนึ่งต้น เพื่อที่จะดูว่าต้นที่ควบคุมยอดอยู่ตลอดนี่ครับ ลำต้นก็ใหญ่ๆเร็วขนาดไหนนะครับ ต้นที่ว่าเคยถ่ายเพื่อนๆรับชมนี้ก็คือเป็นต้นสูงแล้วนะครับ เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงเราก็มองเห็นได้ยังไม่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยทำต้นเล็กไปเลยครับ ต้นนี้สูงประมาณ 2 เมตรครึ่งนะครับ ก็ตัดยอดไปแล้ว แล้วก็จะควบคุมยอดตลอดเลยนะครับ ไม่ให้ขึ้นยอดเลยครับ เดี๋ยวจะบังคับให้เขาออกข้างนะครับ ก็วันนี้หลังจากตัดยอดไปประมาณเดือนนึงครับ ก็ยอดของเขาแตกดีนะครับ นี่กำลังยอดพุ่งมาข้างแล้วนะครับ จะเห็นว่าในช่วงใบอ่อนนะครับ จะมีแมลงกินใบนะครับ ก็น่าจะลงยาฉีดยากันสักรอบแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ ตัดยอดไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้หลังจากตัดกิ่งต้นพะยูง แต่งกิ่งพะยูงออกไปนะครับ แสงแดดมันก็เข้าถึงนะครับ เดี๋ยวนะยังต้องกิ่งนั้นนะครับ ต้องตัดออกสักนิดก่อน แดดมันจะได้ไม่หุบมาถึงนี้นะครับ ต้นนี้หลังจากตัดยอดไปแล้วก็แสงแดดเข้าถึงดีนะครับ ก็มีการเจริญเติบโตยอดนะครับ ยอดแตกดีนะครับ ยอดแตกดี ใบผมมองว่าไม่เขียวมากทีนะครับ ยังเขียวไม่มากนะครับ แต่ยอดที่แตกออกมานะครับ เป็นอะไรก็อยากนิมิตหมายที่ดีนะครับ ก็แตกออกมาข้างนะครับ ต้นนี้ผมก็ควบคุมยอดกันนะครับ ควบคุมความสูงของลำต้นนะครับ ด้านบนจะสังเกตเห็นนะ ตอนนี้เป็นสองยอดอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เขาใหญ่สักพักหนึ่งนะครับ สักเดือน 2 เดือน เดี๋ยวแลว่ากิ่งไหนสมบูรณ์นะครับ เราเลยกิ่งหนึ่งไว้นะครับ กิ่งหนึ่งผมก็จะตัดออกนะครับ ครับ ต้นนั้นนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ตัดยอดเหมือนกันนะครับ ตัดยอดไปนะครับ ตัดยอดนะครับ ด้านบนมีหนึ่งยอดเดียวนะครับ ต้นนี้ด้านบนแตกเป็นหนึ่งยอดเดียวนะครับ แต่เห็นว่ากิ่งครับ แตกออกข้าง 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 สวยงามครับ ลำต้นก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เห็นได้ชัดนะครับ ก็ นี่คือ ต้นที่ตัดยอดไว้นะครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆ กำลังลังเลนะครับตัดยอดดีไหมนะครับผมบอกว่า ตัดยอดนี้มีก็ดีหลายอย่างครับ ควบคุมนะครับในเรื่องของการฉีดยาฉีดแมลงง่ายนะครับ ควบคุมในเรื่องของความสูงง่ายนะครับลำต้นใหญ่นะครับกิ่งก้างนะครับแพร่กันหน้านอกได้ดีนะครับ ก็เพื่อนๆดูครับตอนนี้ก็เหมือนกันครับ ตอนนี้ผม ปลูกไว้นะครับแล้วก็ น่าจะมี กิ่งรอยหักไปนักนิดนะครับเพราะว่ามีวัวนะครับวัวก้าว มาแตกกิ่งนะครับก็ เพื่อนๆดูครับว่า ตัดยอดไปนะครับ ตัดยอดไปนะครับ แล้วก็ผมเว้นนะครับ ตัดยอดไปกลางแรกนะครับมันก็แตกขึ้นมาตามยอดนะครับผมก็เลยตัดออกไปนะครับ แล้วก็เว้นไว้หนึ่งยอดนะครับเล่นไว้หนึ่งยอด เพื่อให้เขาได้เต็ม เป็นยอดที่เจริญเต็มที่นะครับ สังเกตเห็นตอนนี้นะครับว่าการแตกยอดออกไปข้างนะครับมีความสวยงามนะครับมีความสวยงาม โดยเฉพาะกิ่งก้างนะครับเพื่อนๆครับ แตกออกไปข้างนะครับและลำต้นมีขนาดใหญ่นะครับ ลำต้นมีขนาดใหญ่กิ่งมีขนาดใหญ่นะครับ กิ่งเดียวก็จะทำการเลือกออก ตัดออกเลยนะครับเอาแต่กิ่งที่ใหญ่กว่าจริงๆนะครับตอนนี้ก็จะควบคุมความสูงไม่เกิน 5 เมตรถึง 6 เมตรนะครับเพราะว่า มันอยู่ใต้ร่มเงาของยางพาราด้วยครับเพื่อนๆ พออยู่ใต้ร่มเงาของยางพารานะครับมันก็จะใหญ่แข่งกับร่มเงาเลยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งใหญ่ยิ่งสูงเราก็ ยิ่งทำลำบากนะครับ เหมือนตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ดูจากการเจริญเติบโตแล้วไม่ได้ตัดยอดที่นะครับผมไม่ได้ตัดยอดที่ เนี่ยผมกำลังจะตัดยอดนะครับเพราะว่าได้นะครับเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยครับสูงขึ้นเรื่อย ยิ่งสูงยิ่งเล็กนะครับยิ่งสูงยิ่งเรียวเพื่อนๆสังเกตดูยิ่งสูงยิ่งเรียวด้านบนนะครับเรียวมากครับ กิ่งก้างก็ลำบากตัดแต่งกิ่งก็ลำบากยาก็ฉีดไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือการที่เราไม่ได้แต่งยอดนะครับนี่ผมรอบหน้าเนี่ยผมจะมาขึ้นมาใต้เพื่อนดูนะครับตอนตัดยอดตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นต้นนี้ไหมครับ ตอนนี้คือต้นที่ผมตัดยอดไปนะครับลงคลิปให้เพื่อนๆรับชมแล้วนะครับ จะเห็นว่ากิ่งออกไปข้างนะครับมีความใหญ่สวยงามนะครับลำต้นมีความใหญ่นะครับแล้วก็มีสูงก็ไม่มากนะครับด้านบนนะครับมีแตกเป็นร่องยอดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำการตัดออกอีกหนึ่งที่นะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่ต้องการจะควบคุมความสูงนะครับไม่ให้ยอดเขา ไม่ให้ยอดเขาขึ้นไปตอนนี้นะครับต้องการให้เขาใหญ่ที่ลำต้นก่อนนะครับ ตอนด้านข้างนะครับตอนด้านข้างด้านนู้นนะครับที่ผมเชียร์เลยตอนนั้น ยังวายยอดนะครับเพราะว่าลำต้นเนี่ย มีขนาดเล็กนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยเมื่อก่อนเป็นโรคนะครับตอนนี้ก็รักษาหายนะครับก็ตอนนั้นปล่อยไปก่อนนะครับ ในส่วนตอนนี้ครับเนี่ยพิจารณาแล้วตอนนี้น่าจะ ตัดยอดนะครับรอบหน้าตัดยอดนะครับเพราะว่าต้องการให้กิ่งของเขานี่ครับ ต้องการให้กิ่งของเขามีความใหญ่นะครับตอนนี้ผมเอากิ่งมาไม่กี่กิ่งนะครับแต่ว่า ก็ว่าตรงท่านานตรงปุ๋ยตรงยาเราได้ปุ๋ยนะครับไปอยู่ยอดหมด นะครับไปเป็นยอดหมดแล้วก็ กิ่งด้านข้างนะครับไม่ก่อยได้แพร่ขยายออกมานะครับเดี๋ยวผมต้อง ทำการตัดยอดนะครับตอนนี้ทำการตัดยอดนะครับ เพื่อที่จะให้เขานั้น ขยายออกกลางนะครับขยายออกกลาง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งต้นครับต้นที่ตัดยอดต้นนี้ก็ได้ครับต้นนี้ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ตัดยอดไปนะครับเพื่อนๆครับสังเกตเห็นที่ปลายยอดนะครับที่ปลายยอดที่นิ้วชี้อยู่นี่ครับ มียอดไม่แตกมันมาหนึ่งยอดนะครับแล้วก็เป็นกิ่งเดิมนะครับแต่ว่ามัน รับแจ้งไปเป็นยอดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการควบคุมนะครับแต่ตั้งเกตเห็นนะครับด้านกลางนะครับ ว่ามีความใหญ่ของ ความใหญ่ของกิ่งก้างนะครับใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็วงกิ่งก้างใหญ่กันหน้าออกมานะครับเพื่อนๆเห็นว่าจะแตกยอดดีนะครับช่วงนี้แตกยอดดีบ้านผมมีฝนมานะครับมีฝนมาสัก หลายวันแล้วนะครับก็เป็นการเพิ่มความชื้นให้กับ ดินนะครับ ก็นี่ครับถือว่า เป็นสิ่งที่ดีครับ ก็จะทำการตัดยอดนะครับ ควบคุมยอดทั้งหมดเลยนะครับควบคุมยอดได้หมดเลยนะครับทีนี้เราก็ จัดปุ๋ยนะครับให้เขา เพ่ขยายออกกลางนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้ใหญ่เต็มที่นะครับมีอะไรใหม่ๆผมจะมาใต้เพื่อนๆได้รับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับใครมี ความรู้ใครมีข้อติติงก็เม้นเข้ามาได้นะครับก็ผมจะน้อมรับไว้นะครับเป็น เอามาเป็นความรู้เติมนะครับไม่ได้มาอวดรู้หรืออวดวิชาได้เพื่อนๆนะครับผมก็มือใหม่นะครับเพื่อนๆถ้ามีความรู้หรือว่า แนะนำนะครับก็เม้นเข้ามาได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับจะมาใต้เพื่อนได้รับชมกันแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ